สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ Self Improvement หรือการพัฒนาตัวเราเองในวันนี้นะคะ นาตาลีอยากจะฝากว่าอย่าให้เมฆก้อนเดียวมาทำลายวันท้องฟ้าสดใส และอย่าให้คำพูดบางคำของใครๆมาทำลายความสุขที่เรามีในวันนี้นะคะ การที่เราดูแลคนที่เรารักเราต้องอย่าลืมดูแลตัวเราเองด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องเติมอาหารใจให้ตัวเราในทุกๆวันนั่นคือความสุขนะคะ อย่าลืมรักผู้อื่น รักคนรอบข้าง ดูแลคนรอบข้างแล้ว เราต้องรักและดูแลตัวเราเองด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่แจ่มใสนะคะ Take care ค่ะ